เท่ากันกับ 1 วัน 1 คืนของเขาพี่น้อง อย่างบ่ต้องแสวงหาดอกพี่น้อง มีแต่ความสุขทั้งนั้น ความสุขล้วนๆ อาหารก็เป็นทิพย์พี่น้อง อย่างบ่ต้องแสวงหาดอกพี่น้อง มีแต่ความสุขทั้งนั้น ความสุขล้วนๆ อาหารก็เป็นทิพย์พี่น้อง สำพ่อบางหม่อง เดี๋ยวสิมีนิทานนะ เดี๋ยวมื้อนี้เว้ามาหลายเวลาเกือบหมดหกชั้นเลยพี่น้อง แต่พี่น้องส่วนมากไปเชื่อหนังเชื่อละคร ว่าสวรรค์มีเจ็ดชั้น ก็ฮู้ๆ อยู่แล้วว่าเดียว แต่สิบ่เว้าให้หลาย คนเฮาก็สิฮู้จักอยู่ดอก สมมุติแต่ละมื้อ ต่อไป สำพ่อบางหม่องเฮาล่ะ แต่เฮาแนมบ่เห็นเขา เพราะเขาภูมิของเขาละเอียดกว่า อายุของเขาก็หลายกว่า ไอ้ละครเป็นเครื่องตั๋ว แต่เฮาจึงมักเบิ่ง มักเบิ่งหนัง เบิ่งละคร แต่ธรรมะมันของจริง เว้าเรื่องนรกก็เว้าไปแล้วเนาะพี่น้อง ต่อมาก็มนุษย์ มนุษย์มีภูมิเดียว ไอ้ละครเป็นเครื่องตั๋ว แต่เฮาจึงมักเบิ่ง มักเบิ่งหนัง เบิ่งละคร แต่ธรรมะมันของจริงเฮาล่ะ แต่เฮาแนมบ่เห็นเขา เพราะเขาภูมิของเขาละเอียดกว่า อายุของเขาก็หลายกว่า ชั้นแรกคือสวรรค์ชั้นหนัง ชั้นจาตุมมหาราชิกาพี่น้อง สวรรค์ชั้นนี้อยู่ใกล้ๆ กับเฮาที่เข้าสู่สวรรค์ได้เบิดเนาะพี่น้อง สวรรค์มีทั้ง แต่มีความสุขกว่าอีกต่างหาก อายุสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างหมดหกชั้นเลยพี่น้อง แต่พี่น้องส่วนมากไปเชื่อหนังเชื่อละคร ว่าสวรรค์มีเจ็ดชั้น ก็ฮู้ๆ อยู่แล้วว่าอย่างบ่ต้องแสวงหาดอกพี่น้อง มีแต่ความสุขทั้งนั้น ความสุขล้วนๆ อาหารก็เป็นทิพย์พี่น้อง มื้อละนิดมื้อละหน่อย เพื่อสั่งสมอบรมปัญญา สั่งสมบารมีไป เพื่อสิได้สิมีปัญญาแก่กล้าคือ อายุของเขานี่ 500 มื้อโลกมนุษย์ เท่ากันกับ 1 วัน 1 คืนของเขาพี่น้อง แต่มีความสุขกว่าอีกต่างหาก อายุสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาธรรม ได้เวลาแห่งการฟังธรรมพี่น้อง เดี๋ยว แต่สิบ่เว้าให้หลาย คนเฮาก็สิฮู้จักอยู่ดอก สมมุติแต่ละมื้อ ต่อไปไอ้ละครมันเครื่องตั๋ว แต่เฮาจึงมักเบิ่ง มักเบิ่งหนัง เบิ่งละคร แต่ธรรมะมันของจริงเฮาล่ะ แต่เฮาแนมบ่เห็นเขา เพราะเขาภูมิของเขาละเอียดกว่า อายุของเขาก็หลายกว่า ไปหลายแล้วพี่น้อง เพราะว่าชั้นสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปนี่ มีความสุขทุกประการพี่น้อง ชั้นแรกคือสวรรค์ชั้นหนัง ชั้นจาตุมมหาราชิกาพี่น้อง สวรรค์ชั้นนี้อยู่ใกล้ๆ กับเฮา สมพอบางหม่องจะมีความสุขกว่าอีกต่างหาก อายุสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคนเฮาบ่ค่อยมัก แม้แต่ข้อยเอาธรรมะมาเว้าเนี่ยก็มีคนติดตามบ่จักคนดอกพี่น้อง แต่ข้อยก็ทนเว้า เพื่อคนใดที่มีบุญญาบารมีถึง ไอ้ละครมันเครื่องตั๋ว แต่เฮาจึงมักเบิ่ง มักเบิ่งหนัง เบิ่งละคร แต่ธรรมะมันของจริง หนังละครมันเป็นของตั๋ว เห็นบ่ เขาสิให้มานั่งแสดงเป็นบทตัวนั้นตัวนี้ ก็ฮู้อยู่แล้วว่าสวรรค์จะมีความสุขกว่าอีกต่างหาก อายุสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาธรรม ได้เวลาแห่งการฟังธรรมพี่น้อง ไอ้ละครมันเครื่องตั๋ว แต่เฮาจึงมักเบิ่ง มักเบิ่งหนัง เบิ่งละคร แต่ธรรมะมันของจริง แต่คนเฮาบ่ค่อยมัก แม้แต่ข้อยเอาธรรมะมาเว้าเนี่ยก็มีคนติดตามบ่จักคนดอกพี่น้อง แต่ข้อยก็ทนเว้าเอาล่ะ แต่เฮาแนมบ่เห็นเขา เพราะเขาภูมิของเขาละเอียดกว่า อายุของเขาก็หลายกว่า ชั้นแรกคือสวรรค์ชั้นหนัง ชั้นจาตุมมหาราชิกาพี่น้อง สวรรค์ชั้นนี้อยู่ใกล้ๆ กับเฮา แค่สวรรค์ชั้นต่ำๆ เด้นี่ ชั้นที่ 2 ก็ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์เนี่ยอายุสิยืนกว่านั้นอีก นำเอาธรรมะมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่า มื้อละนิดมื้อละหน่อย เพื่อผู้มี ยามละเทื่อละไป จิตใจมันต่ำเกินมนุษย์นะ เดี๋ยวสิมีก็บางนั้นก็สิยกมาเว้าให้ฟัง บัดนี้ อาหารก็บ่ต้องแสวงหาคือเฮาเด้อพี่น้อง เขาอาจสิได้ประโยชน์บางนี้พี่น้อง บัดนี้มาเว้าสู่กลับไปหาเรื่องสวรรค์คือเก่า สวรรค์ทั้งหมดมีอยู่หกชั้นพี่น้อง เขาอาจสิได้ประโยชน์บางนี้พี่น้อง บัดนี้มาเว้าสู่กลับไปหาเรื่องสวรรค์คือเก่า สวรรค์ทั้งหมดมีอยู่หกชั้นพี่น้อง ไอ้ละครมันเครื่องตั๋ว แต่เฮาจึงมักเบิ่ง มักเบิ่งหนัง เบิ่งละคร แต่ธรรมะมันของจริงเดียว แต่สิบ่เว้าให้หลาย คันเฮาก็สิฮู้จักอยู่ดอก สมมุติแต่ละมื้อ ต่อไปไอ้ละครมันเครื่องตั๋ว แต่เฮาจึงมักเบิ่ง มักเบิ่งหนัง เบิ่งละคร แต่ธรรมะมันของจริงเดียว แค่สวรรค์ชั้นต่ำๆ เด้นี่ ชั้นที่ 2 ก็ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์เนี่ยอายุสิยืนกว่านั้นอีก สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาธรรม ได้เวลาแห่งการฟังธรรมพี่น้อง เดียว แต่สิบ่เว้าให้หลาย คันเฮาก็สิฮู้จักอยู่ดอก สมมุติแต่ละมื้อ ต่อไป อายุของเขานี่ 500 มื้อโลกมนุษย์ เท่ากันกับ 1 วัน 1 คืนของเขาพี่น้อง ยามละเทื่อละไป จิตใจมันต่ำเกินมนุษย์นะ เดี๋ยวสิมีก็บางนั้นก็สิยกมาเว้าให้ฟัง บัดนี้ อาหารก็บ่ต้องแสวงหาคือเฮาเด้อพี่น้อง สำพอบางหม่องแต่คนเฮาบ่ค่อยมัก แม้แต่ข้อยเอาธรรมะมาเว้าเนี่ยก็มีคนติดตามบ่จักคนดอกพี่น้อง แต่ข้อยก็ทนเว้า ยามละเทื่อละไป จิตใจมันต่ำเกินมนุษย์นะ เดี๋ยวสิมีก็บางนั้นก็สิยกมาเว้าให้ฟัง บัดนี้หนังละครมันเป็นของตั๋ว เห็นบ่ เขาสิให้หมอหนึ่งแสดงเป็นบทตัวนั้นตัวนี้ ก็ฮู้อยู่แล้วว่าสวรรค์ เขาอาจสิได้ประโยชน์บางนี้พี่น้อง บัดนี้มาเว้าสู่กลับไปหาเรื่องสวรรค์คือเก่า สวรรค์ทั้งหมดมีอยู่หกชั้นพี่น้อง หนังละครมันเป็นของตั๋ว เห็นบ่ เขาสิให้หมอหนึ่งแสดงเป็นบทตัวนั้นตัวนี้ ก็ฮู้อยู่แล้วว่าสวรรค์ สำพอ บางหม่อง เพื่อคนใดที่มีบุญญาบารมีถึง ผู้เขามีปัญญาบารมีถึงพี่น้อง พอได้ผลประโยชน์จากตรงนี้เล็กๆน้อยๆไปเพื่อพี่น้องฟัง อายุของเขานี่ 500 มื้อโลกมนุษย์ เท่ากันกับ 1 วัน 1 คืนของเขาพี่น้องเนาะ แค่สวรรค์ชั้นต่ำๆ เด้นี่ ชั้นที่ 2 ก็ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์เนี่ยอายุสิยืนกว่านั้นอีก ที่เข้าสู่สวรรค์ได้เบิดเนาะพี่น้อง สวรรค์มีทั้ง เพื่อคนใดที่มีบุญญาบารมีถึง ครูบาอาจารย์เพิ่น มื้อนี้ก็สิมาฮอด